สวัสดีค่ะ เช้าที่เกาะเต่า มาเดินเล่นริมหาดแต่ว่าน้ำมันขึ้นสูงเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปทัวร์ดำน้ำกันนะคะ จองไว้กับ oxygentour เขาจะมารับที่โฮสเทลตอนเก้าโมงครึ่ง แต่ตอนนี้แปดโมงเดี๋ยวเราเดินเล่นก่อน ซอยตรงนี้ตอนกลางคืนจะเป็นร้านอาหาร ร้านอะไรเต็มไปหมดเลย มีบาร์ มีร้านอาหาร ร้านนวด มีร้านน่านั่งเยอะเลย ร้านนี้ก็น่านั่ง ดูเมนูสิ ซอยที่พักเรานะคะ พรโฮสเทล นี้ เดินมามีมินิมาร์ทด้วย ตรงนี้เป็นแบรนด์ รีสอร์ท สวยอะ ที่เขา มาเรียนดำน้ำแล้วก็จะมาพักที่นี่กัน อืม ยังรู้ นี่ร้านที่เรามากินเมื่อวานอร่อยมาก ดีมาก วันนี้เราจะลองเดินไปตรง ถนนอีกเส้นหนึ่ง ที่เขามี อาหารขายเยอะๆ มีพวก ร้านข้าวหน้าเป็ด เมื่อวานยังเดินไม่ถึง มีร้าน The Factory เราว่าจะมาแต่ยังไม่ได้มา กำลังมารอรถนะคะ เดี๋ยวจะไปดำน้ำ ไป เกาะนางยวนแล้วก็ไปดำน้ำห้า จองไว้กับของ oxygentour นะคะ จะลงเรือแล้ว โอ้คลื่นแรง เดี๋ยวไปดูบรรยากาศเรือกันนะคะ โอ้ปลาเยอะมาก
แต่มันไม่เยอะฝูงใหญ่
ว้าว สวยมาก
ไปนั่งเล่นน้ำไหม
ใช่สวยมาก อ้าวแล้วชุดเราก็เปียก
เอายังเอายัง
ถ่ายวิดีโอ
จริงเหรอ
จะทำ YouTube เบาๆ ตามสองสาวไปนะคะ
ไม่ใช่ว่าจะนานเราหลุดเลยจ้ะเจอผู้ชายไม่ได้มาแล้วคุณเลิกแล้วเหรอ
สวยเนาะ
แต่ชุดเรา
เอาตาเราแล้ว
เอ
ดูช่างภาพเรานะคะ
อ ฝั่งนี้เหรอ ฝั่งนี้อ๋อ
<laughs> วิดีโอ
วิดีโออ่ะ
วิดีโอนิดนึงก็ได้
ตากล้องก็คือเล่นลอยจ้างร้านมาให้จ้างร้าน
ไม่ดำแล้ว
อ๋อ นึกว่าหิน
ปลาอะไรนะปลาขี้ดัง
ปลาอะไร
หมายถึงปลาขี้มูกเหรอ อย่างหนึ่งของเกาะ อู้ เฮ้ยตรงนี้สวยนะ อืม
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday. Tuesday, oh, Wednesday, oh, Thursday, oh, Friday.